วันนี้มาในหัวข้อลงทุนแล้วเหนื่อย ลงทุนมาสักพักแล้วอ่ะ มันก็ยังมองไม่เห็นปลายทางเลยนะครับ เราจะเริ่มกันที่ในส่วนของสาเหตุของคำถามครับพี่ๆเวลาเรามีคำถามแบบเนี้ย เราแค่เหนื่อยเฉยๆครับพี่ๆ เราแค่เหนื่อยกับงาน เราแค่เหนื่อยกับการลงทุน เราแค่เหนื่อยกับสิ่งที่ทำเนี่ย ใครเคยเป็นแบบนี้กดหนึ่งมาครับ อยู่ดีๆอ่ะ เวลาเราเหนื่อยมากๆเนี่ย เราก็จะชอบมีคำถามแบบคนเราเกิดมาทำไม ทำไมชีวิตมันเป็นแบบนี้ ความหมายของชีวิตคืออะไร ทำไมชีวิตเป็นแบบนี้ ลงทุนไปแล้วเนี่ย ก็ไม่เห็นปลายทางเลย มันเหนื่อยจังเลย อันที่จริงอะครับผม เวลาที่เราเป็นแบบเนี้ย มันมีอยู่ไม่กี่อย่างครับพี่ๆ ก็คือ หนึ่ง เราอะทำงานหนักจนเกินไป งานที่พี่ๆทำอยู่ตอนเนี้ย มันอาจจะเป็นช่วงที่หนัก อาจจะเป็นช่วงปลายปี หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่มันมากกว่าปกติเฉยๆนะครับ พอเราเหนื่อยเนี่ย แล้วเรามาคิดอะไรเยอะๆแบบเนี้ยครับผม พอเราคิดอะไรเยอะๆแบบเนี้ย มันก็เลยเกิดคำถาม อันที่จริงนะพี่ๆ ไม่ว่าจะคำถามที่ว่าเราเกิดมาทำไมนะครับ ความหมายของชีวิตคืออะไรแบบเนี้ย ชีวิตมันไม่เคยมีความหมายตั้งแต่แรกครับพี่ๆ มันขึ้นอยู่กับว่าเราตีความหมายของชีวิตว่าอย่างไร และสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ครับพี่ๆ ก็คือเราอะไม่มีเป้าหมายครับ เราไม่มีเป้าหมาย ถ้าเกิดว่าให้เห็นภาพมากกว่านั้นครับพี่ๆ ตอนที่พี่ๆจะซื้อรถ ตอนที่พี่ๆจะซื้อบ้าน หรือแม้กระทั่งสำหรับพี่ๆที่มีลูกมีเด็กๆที่บ้านแบบเนี้ย หาค่าทงค่าเทอมอะไรแบบเนี้ย พอเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะซื้อรถ เรามีเป้าหมายว่าอยากจะซื้อบ้าน เรามีเป้าหมายว่าค่าเทอมของลูกอ่ะ อีกไม่กี่เดือนก็ต้องจ่ายแล้ว รวมไปถึงการลงทุนไงพี่ๆ อยากได้พอร์ตปันผลเนี่ย หกแสนต่อปี อยากได้พอร์ตปันผล ห้าแสนต่อปี หรือว่าอยากให้พอร์ตเราแตะล้านแรกเร็วๆ อยากให้พอร์ตไปแตะสิบล้าน หรืออยากได้พอร์ตมูลค่าสักยี่สิบล้าน เพื่อที่จะกินปันผลปีละเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณสักล้านหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเหมือนกับกฎของแรงดึงดูดครับพี่ๆ เราโฟกัสสิ่งใดสิ่งนั้นจะขยาย อันเนี้ยมันไม่ใช่ศาสตร์ของการมโนนะพี่ๆ มันเป็นวิทยาศาสตร์นี่แหละนะครับ ถ้าเราโฟกัสเป้าหมาย เป้าหมายมันจะขยาย หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปเป็นหนี้อ่ะ เราไปโฟกัส เราคิดแต่เรื่องหนี้ มันก็เครียด เนี่ยครับพี่ๆ คือเราไปโฟกัสอันไหนอ่ะ สมองเราก็จะปักอยู่นั่นแหละ พอสมองเราปักอยู่นั่นนะครับผม จิตหรือว่าอารมณ์ของเรามันก็จะไปด้วย เพราะฉะนั้นครับผมวันเนี้ย สาเหตุที่เราเป็นแบบนี้เพราะว่าเราไม่มีเป้าหมาย หรือเราอาจจะตั้งไว้แล้วพี่ๆเราอาจจะตั้งไว้แล้วแล้วเราลืมอ่ะอย่างเช่นคือการตั้งเป้าหมายในที่นี้ไม่ใช่ว่าพี่ๆไปตั้งแค่เดือนมกราใช่ไหมอ่าวันที่หนึ่งมกราฉันจะทำอย่างนั้นฉันจะทำอย่างนี้ก็เขียนไว้ทั้งห้าข้อแต่ประเด็นคือเราไม่ได้ดูมันทุกวันเราไม่ได้อัปเดตมันทุกวันเราไม่ได้ตั้งใจโฟกัสมันทุกวันมันก็เลยทำให้เราหลงลืมเป้าหมายที่เขียนไว้ตอนต้นปีใครเป็นแบบนี้กดสองมาครับพี่ๆกดเลขสองมาใครเป็นแบบนี้มั่งก็คือตั้งแต่เขียนเดือนมกราไปอ่ะไม่ค่อยได้ไปดูมันเลยไม่ค่อยได้ไปเปิดตามมันเลยไม่ค่อยได้ track อะไรแบบเนี้ยมันเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทำสิ่งเนี้ยเพื่อเตือนสติตัวเองทุกครั้งว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับก็คือตั้งเป้าหมายมาให้นั่งเช็คเป้าหมายทุกวันถ้าใครจะเก็บเงินล้านถ้าใครจะปั้นพอร์ตหุ้นน่ะก็ให้อัปเดตทุกวันว่าพอร์ตเป็นยังไงบ้าง ว่าวันนี้เรามั่งคั่งขึ้นไหมภาพรวมของพอร์ตเพิ่มเติมขึ้นหรือเปล่าทีเนี้ยพอเราจ้องมันมากๆสิ่งนั้นจะขยายถ้าเกิดว่ามันขึ้นช้าเนี่ยพี่ๆจะเริ่มเลิ่กลั่กแล้วจะเริ่มแบบเฮ้ยทำยังไงมันจะได้อะมันช้าเกินไปพี่ๆจะเริ่มไปหาอะไรทำแล้วเนี่ยคือตัวอย่างคำว่าโฟกัสแล้วมันจะขยายและอย่างที่สามครับพี่ๆตอนที่ผมจะลาออกจากงานประจำผมจะนั่ง list ก่อนว่าอันไหนที่ทำแล้วเพิ่มรายได้ผมจะไปโฟกัสอันนั้นก่อนมันเหมือนกับเรามีเป้าหมายว่าถ้าเกิดว่ามีทุนประมาณนึงมีทุนก้อนนึงแล้วก็มีทุนสำรองสำหรับใช้จ่ายก้อนนึงแล้วเราสามารถหาเงินได้เราจะลาออกจากงานประจำเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเป้าหมายชัดเจนแบบนี้มันจะรู้ว่าฉันต้องทำอะไรในทุกๆวันเพื่อเดินไปสู่เป้าหมายนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ list สิ่งที่ต้องทำทุกวันเนี่ยมันจะทำให้เราสกรีนสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ก็เลยจะพาพี่ๆมาตั้งเป้าหมายแต่ว่าช่องเราเป็นช่องลงทุนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะพาไปตั้งเป้าหมายของการลงทุนเพื่อให้เราเห็นภาพคร่าวๆว่ามันต้องไปอีท่าไหนไปยังไงบ้างอยากมีพอร์ตหุ้นมูลค่าเท่านี้ถ้าออมเท่านี้มันได้ไหมถ้าจะออมเดือนละ ห้าพัน ออมไปสิบปีมันจะได้เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวพาไปตั้งเป้าหมายกันเลยครับผมเดี๋ยวพาไปตั้งเป้าหมายกันเลยให้พี่ๆนะครับเข้า Google ครับผมเข้า Google แบบนี้นะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่าโปรแกรมคำนวณดอกเบี้ยทบต้นนะครับจะเอาเป็น Bank of Thailand ก็ได้ก็คือเป็นของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับทีเนี้ยนะครับหรือว่าจะพิมพ์แบบหนึ่งสองหนึ่งสามออมเงินแบบนี้ก็ได้พี่ๆมันขึ้นเหมือนกันนะครับก็มาที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจิ้มเข้ามาเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยโดยที่เป้าเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบขึ้นอยู่กับว่าพี่ๆอ่ะอยากได้แบบไหนเดี๋ยวจะเริ่มจากคำถามนี้ก่อนครับพี่ๆเดี๋ยวจะเริ่มจากคำถามนี้ก่อนนะครับมันจะมีสองแบบพี่ๆก็คือต้องทำยังไงนะถึงจะมีสิบล้านกับออมเดือนละเท่านี้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะถ้าออมไปสิบปีมันจะได้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจากคำถามแรกก่อนเพราะว่าหลายคนเนี่ยน่าจะออมเป็นเดือนกันนะครับถ้าออมเดือนละ ห้าพัน บาทโดยที่ให้ผลตอบแทนเนี่ยทบต้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทบต้นเป็นเวลาสิบปีมันจะเป็นเท่าไหร่ตัวอย่างเช่นอ่ะนะครับวิธีการก็คือติ๊กแท็บออมแบบสม่ำเสมอนะครับโจทย์ของแบบนี้คือถ้าฉันออม ห้าพัน บาทเป็นเวลาสิบปีโดยดอกเบี้ยทบต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในสิบปีอ่ะฉันจะมีเงินเท่าไหร่นี่คือโจทย์แบบแรกครับพี่ๆมันเป็นการออมแบบสม่ำเสมอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วให้ไปถึงเป้าหมายว่าเราจะถึงเป้าหมายไหมนะครับตัวอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าผมจะออมเป็นเวลา ยี่สิบ ปีอ่ะผมออม ยี่สิบ ปีก็ออมได้เดือนละ ห้าพัน ผมก็ใส่ ห้าพัน ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าผมทำกำไรหรือว่าอัตราดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับโจทย์คือถ้าออม ห้าพัน เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี โดยที่ได้ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจะได้เท่าไหร่นะครับเราก็กดคำนวณมาเลยทีเนี้ยมันจะมีช่องข้างล่างพี่ๆถ้าผมเปลี่ยนจาก ห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่น ล่ะแบบนี้เราก็กรอกไปเลยแล้วคำนวณมันจะได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยครับผมมันจะได้ สิบเอ็ด ล้านทีเนี้ยสำหรับพี่ๆที่อายุ สี่สิบ เนี่ยเราก็ต้องแบบแบ่งคำนวณแล้วครับผมว่ามันมันเป็นประมาณเท่าไหร่เป็นประมาณเท่าไหร่คือช้อยบนไหมพี่ช้อยบนเนี่ยไอ้สิบเอ็ดล้านพี่พี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยคือดอกเบี้ยล้วนๆนะครับเนี่ยเนี่ยช้อยเนี้ยสิบเอ็ดล้านคือดอกเบี้ยล้วนๆแล้วไอ้ช้อยเนี้ยไอ้ ห้าพัน เนี่ยห้าล้านแปดเนี่ยคือดอกเบี้ยล้วนๆก็คือกำไรล้วนๆเลยอ่ะต้นมีแค่ล้านสองนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นดังนั้นกับผมการบ้านของวันนี้แล้วแต่ว่าพี่ๆจะเลือกแบบไหนว่าจะออมเดือนละสม่ำเสมอเท่านี้หรือว่าออมแบบมีเป้าหมายนะครับแบบเนี้ยคำถามของมันก็คือถ้าฉันใส่เดือนละ ห้าพัน ผลตอบแทน ทบต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยี่สิบ ปีมันจะได้เท่าไหร่นะครับเนี่ยคือคำถามของมันทีเนี้ยถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีล่ะ แล้วคำนวณเนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ปึ้งแบบนี้แล้วก็คำนวณอันนี้เหมือนกันนะครับนี่คือผลตอบแทนที่จะได้ในยี่สิบปีนะครับผลตอบแทนที่ได้ยี่สิบปีจะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าได้อัตราดอกเบี้ยทบต้นครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ถ้าเกิดว่าเราได้แค่สิบล่ะถ้าเราได้แค่สิบเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสิบแล้วก็กดคำนวณใหม่แบบเนี้ยอันนี้ก็คำนวณใหม่เหมือนกันนะครับมันก็จะได้ประมาณเนี้ยถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้น้อยหน่อยพี่พี่เจนครับผมว่าเวลามันต่างกันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ พี่พี่ไหมอันนี้สามล้านใช่ไหมสามล้านเจ็ดอันนี้เจ็ดล้านเจ็ดล้านหก เจ็ดล้านห้าใช่ไหมตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนดูนะครับผมเราเปลี่ยนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอมันเป็นพอมันเป็นกำไรทบต้นหรือว่าดอกเบี้ยทบต้นพี่พี่มันได้ต่างกันเยอะมากครับดูดิเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นแค่ครึ่งเดียวอะแต่พอมันทบต้นไปแบบเนี้ยมันก็ได้ประมาณเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นเหมือนเป้าเกษียณที่พี่ๆต้องตั้งเป้าครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ลองไปเล่นกันดูนะครับหลังจากจบไลฟ์ลองไปเล่นกันดูเนาะอ่ะตามนี้อันนี้แบบแรกนะครับออมเดือนละ ห้าพัน ผลตอบแทน สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทบต้นเป็นเวลา ยี่สิบ ปี มันจะได้เท่าไหร่ อันนี้คือโจทย์กับแบบที่สอง ผมตั้งไปเลย ผมอยากมีพอร์ต สิบ ล้านพี่ๆผมอยากมีพอร์ต สิบ ล้าน ผมอยากมีพอร์ต สิบ ล้านใน ยี่สิบ ปีครับผมอ่าผมอยากมีพอร์ต สิบ ล้านเนี่ยในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า แล้วผมจะทำผลตอบแทนให้มันได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พอคำนวณออกมาเนี่ย อันเนี้ยคือสิ่งที่ได้ครับพี่ๆผมต้องออมต่อเดือนน่ะ เดือนละเท่านี้ มันถึงจะได้ยอดเนี้ย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น option ล่ะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าผมอยากได้ ยี่สิบ ล้านล่ะ ถ้าผมอยากได้ ยี่สิบ ล้านในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า แล้วผมต้องทำผลตอบแทนให้ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผมต้องออมเดือนละแค่ หมื่นสี่พัน เองเนี่ย ออมได้เริ่ม หมื่นสี่พัน แล้วทำผลตอบแทนให้มันได้ แบบนี้ครับผม มันเป็นการ reverse กัน ถ้าเกิดว่ามองเป้า ยี่สิบ ล้านแบบนี้ พี่ๆรู้สึกว่ามันไกลใช่ไหมครับ ถ้าพี่ๆรู้สึกว่าไอ้ ยี่สิบ ล้านเนี่ย หรือว่า สิบ ล้านเนี่ย มันไกลเหลือเกิน เราจะมองทีละเป้าก็ได้ สำหรับใครที่มีล้านแรกไปแล้วเนี่ย มอง สิบ ล้านไปเลย หรือว่าจะมองแค่ ห้า ล้านก่อนก็ได้พี่ๆ จะมองแค่ ห้า ล้านก่อนก็ได้ จะมองแค่ ห้า ล้านแบบนี้ก่อนก็ได้ เนี่ย แล้วก็คำนวณดู ว่ามันต้องออมเดือนเท่าไหร่เนี่ย มันออมเดือนละ สามพัน เอง ไอเนี้ย สิบ ล้านเนี่ย ในเวลา ยี่สิบ ปีเนี่ย มันออมเดือนละ เจ็ดพัน เอง เพราะฉะนั้นวันนี้ ไปตั้งเป้าหมาย แล้วก็ที่สำคัญครับ ก็คืออย่าลืมว่าเป้าหมายคือเท่าไหร่ เราต้องออมเดือนเท่าไหร่ เดือนนี้ออมไปหรือยัง อัปเดตว่าพอร์ตโตไปเท่าไหร่ พอพอร์ตเริ่มโตขึ้นโตขึ้นแบบเนี้ย มันก็จะมีกำลังใจเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเตือนสติตัวเองได้ว่า โอเค ทุกๆวันเนี้ยทั้งหมดที่เราทำอ่ะ มันทำไปเพื่ออะไร เวลาเหนื่อยก็โอเค ฉันเหนื่อยเพื่อให้ชีวิตฉันดีขึ้น ฉันเหนื่อยเพื่อให้พอร์ตเติบโตขึ้น พอพอร์ตเติบโตขึ้น ยิ่งพอร์ตเติบโตมากเท่าไหร่ ชีวิตก็จะดีขึ้น มากเท่านั้น